ต่อกันที่เรื่องราวของหนุ่มอายุ 27 ปีเคยทำงานเป็นผู้จัดการเว็บพนันออนไลน์ก่อนหน้านี้เคยถูกกลุ่มชายฉกรรจ์อุ้มรีดเงินกว่าล้านบาทครั้งนี้ถูกก่อเหตุลักษณะคล้ายเดิมอีกที่ปั๊มน้ำมันในพื้นที่กลางเมืองชลบุรีค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกวันที่ 1 กุมภาพันธ์กล้องวงจรปิดในปั๊มน้ำมันอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีบันทึกภาพเป็นชายฉกรรจ์ 2 คนขับรถเก๋งมาประชิดหน้ารถยนต์ของนายเอกชัยอายุ 27 ปีผู้เสียหายตอนนั้นเนี่ยจอดเติมน้ำมันอยู่ในรถมีภรรยามีลูกสาวคนโต3 ขวบมีลูกสาวคนเล็กอายุเพียงแค่5 วัน ชายฉกรรจ์ 2 คนลงจากรถมาดึงประตูรถผู้เสียหายจนหลุดพยายามเปิดประตูทั้งหมดแต่ว่าเปิดไม่ได้เพราะว่าล็อกผู้เสียหายเห็นท่าไม่ดีสตาร์ทรถแล้วก็ขับออกไปจากปั๊มน้ำมันหัวจ่ายยังเติมน้ำมันอยู่เลยค่ะชายฉกรรจ์ 2 คนก็ขับรถไล่ตามเคราะห์ดีระหว่างทางเจอตำรวจตั้งด่านจึงขอความช่วยเหลือส่วนชายทั้งสองคนก็ขับรถหลบหนีไปทันทีผู้เสียหายนำภาพจากกล้องวงจรปิดในปั๊มน้ำมันไปแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองชลบุรี ผู้เสียหายเล่าแบบนี้ค่ะเมื่อก่อนเนี่ยคือ ตอนที่เคยทำงานมันอาจจะเป็นงานที่ไม่ค่อยสุจริตเท่าไหร่นะคะเคยเป็นผู้จัดการเว็บพนันออนไลน์แล้วก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาเล่นสนุกอยู่ที่โต๊ะหนึ่งเพื่อนๆบอกว่ามันเริ่มมีบางอย่างผิดปกติละมีรถยนต์คันหนึ่งมาจอดขวางหน้ารถของเขาไม่ยอมไปไหนตอนนั้นก็เลยโทรให้ภรรยากับลูกเนี่ยมารับที่โต๊ะสนุกแล้วก็ขับออกไปสุดท้ายเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจริงๆนี่แหละค่ะแล้วก็เล่าย้อนไปนะคะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ3 ปีก่อนเคยถูกทหารอ้างตัวบอกเป็นตำรวจบุกไปอุ้มที่บ้านเรียกเงิน 1,400,000 บาททีนี้พอยอมพอถูกปล่อยตัวตำรวจก็จับตัวไม่ได้นะคะมาเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ขึ้นอีกตอนแรกเชื่อว่าก็อาจจะเป็นแก๊งพนันออนไลน์ที่เคยทำงานเนี่ยมาจากการรีดเงินมาจากการฆ่าปิดปากแต่ตอนนี้เชื่อว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะแค่ประสงค์ต่อทรัพย์ ครอบครัวอยู่กันอย่างหวาดผวาล่าสุดวันนี้เข้าให้ปากคำกับทางตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองชลบุรีเพื่อให้เร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ